สวัสดีครับเพื่อนๆเอาละครับ ก็เป็นไฮไลท์สั้นๆนะครับคลิปสั้นๆนะครับนี่วันนี้มา ลง จะผานเจ็ดนะครับผานเจ็ดที่สวนที่ผมลง3ผานไว้วันก่อนนะครับ ก็นี่ครับ ปัญหามันก็คือไอ้เจ้าสวนเนี่ยมันอยู่ในที่ลุ่มนะครับแล้วทีนี้เจ้าของสวนช่วงนี้เหมือนกับฝนกำลังจะมานะครับแล้วก็ตกไปบ้างแล้วนะครับเจ้าของสวนก็เลยรีบนะครับก็เลยเรียกมาบรรลุมาทั้งที่หญ้ามันยังแห้งไม่ดีพอหญ้าแห้งไม่ดีเนี่ยมันก็จะ ไถไม่สวยนะครับแล้วก็ดินก็เปียกๆด้วยนะครับแต่ปัญหามันก็คือนี่นะครับ เห็นไหมมันติดจานนะครับ ก็ต้องหาไม้นะครับจริงๆแล้วมันมีมีดอยู่นะครับบนรถ แต่ว่าบรรลุลืมพามานะครับ <laughs> ปกติจะติดอยู่ในรถนะครับแล้วก็นี่ไปเจอไม้ของเจ้าของที่นะครับอยู่ที่ขนำตรงโน้นนะครับ ก็ เอามาทิ่มๆแทงๆนะครับนี่ นะครับอุปสรรคของเขานะครับ ตอนนี้ก็3จานนี้หลุดไปแล้วนะครับเหลือจานอีกจานหนึ่งครับ อ่ะ เฮ้ย มัน จานมันหนืดนะครับไม่หมุนนะครับ โอ้โหได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวสักครู่นะ วางโทรศัพท์ก่อน หมุนแล้วนะครับ3ลูกนะครับติดลูกอื่นลูกหลังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ มาแล้วก็ต้อง ที่บอกเอาดู มันไถไม่ค่อยลงนะครับถ้า ดินติดจาน เอาเป็นว่ามือเดียวไม่ถนัดนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาคุยกัน ลูกขอเวลาทำ ทิมดินออกก่อนนะครับแล้วครับเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆ เหนื่อยเหมือนกันนะครับ การทิมดินเนี่ยนะเพื่อนๆนะครับ ใครที่มีวิธีการยังไงหรือว่าให้บรรลุปรับไอ้เจ้าตัว เจ้าใบ เขาเรียกอะไรใบกวาดดิน ตัวเนี้ยปรับยังไงนะครับมีวิธีปรับห่างชิดแค่ไหนนะครับก็แนะนำกันได้นะครับ ทีนี้ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปไถต่อยังเหลืออีกซีกนึงครับนี่มาดูแปลงนี้กันครับ แปลงนี้นะครับเพื่อนๆมีน้ำขั้นกลาง โอ้โห เนื้อที่ทั้งหมด8ไร่นะครับ เขามีน้ำมีสายน้ำอย่างเงี้ยครับเป็นสายห้วยขั้นกลาง นะ คือว่าอยู่ในที่ลุ่มนะครับ เจ้าของสวนเขาก็เลยกังวลว่า ช่วงหน้าฝนเนี่ยครับมันจะน้ำมันจะขังแล้วเราจะลงไถไม่ได้เลยเจ้าของสวนเขาก็เลยรีบนะครับจริงๆวันนี้ติดภารกิจไถเจาะหลุมยางอยู่ฝั่งนู้นนะครับ10ไร่ ยังไม่เสร็จนะครับ ไปเจาะไว้วันก่อน แต่ว่าฝั่งนู้นเขาอยู่บนเนินนะครับ ก็ขอหลีดไปสักวันสองวันนะครับ โอเค เดี๋ยวไปต่อกัน เอาไม้ไปเก็บแล้วก็ เดี๋ยวแล้วก็มาไถกันต่อนะครับ ก็เหลือน่าจะไม่ยากแล้ว ไม่นานแล้วครับ ฝั่งนี้แห้งนะครับ ฝั่งนู้นน้ำขังหน่อยก็เลยติดจานนะครับ โอเค เพื่อนๆมีอะไรคอมเมนต์ก็แนะนำกันได้นะครับ ว่าควรจะทำยังไงเพื่อป้องกันการติดจานนะครับ หรือว่าไม่ไถ <laughs> ยังไงก็ต้องรับนะครับ งานนะเราจะได้ลูกค้าจะได้ประทับใจนะครับ รับหมดเลยครับ งานง่ายงานยากงานลำบากนะเราก็ถ้าเราประเมินงานแล้วก็มันลำบากก็ขอส่วนต่างของเจ้าของที่เขาทั้งนิดก็คงไม่ว่าอะไรนะครับ เขาก็ใจดีนะครับแถวนี้ลูกค้าก็ใจดีนะครับ แต่บ่าวลุปจะได้งานที่แบบ โอเคเอาไม้มาคืนครับ <laughs> บ่าวลุปจะได้งานที่ยากๆหน่อยนะครับ ช่วงแรกนะครับ เพราะว่าเรารับหมดนะไม่ว่าจะเป็นงานค่อนข้างจะยากนะครับ เจ้าอื่นเขาไม่รับแล้วนะเขามาตามเรานะครับ เพราะว่าเราเป็นมือใหม่นะครับ เขามาตามเราก็ต้องรับนะครับ เพื่อสร้างฐานลูกค้านะครับ เดี๋ยวอนาคตนะเมื่อมีลูกค้าเยอะๆแล้วเราก็จะได้มีงานเยอะนะครับ ต่อเนื่องด้วย นี่วันหลังนะฮะเขาจะลงเจ็ดจานใช่ไหมเขาจะลงเจ็ดผานใหม่ที่หลังก็ เขาก็ต้องติดต่อมาหาบ่าวลุปแน่นอน เพราะว่าเราต้องสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าใช่ไหมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สั้นๆ เพียงเท่านี้นะครับ มาให้ชมนะครับว่าความลำบากในการไถช่วงฤดูฝนเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็วันนี้เรื่องหนึ่งก็คือดินเปียกนะครับ มันจะติดผานแล้วเราก็ต้องแทงดินออกเป็นระยะนะครับบ่าวลุปเคยเจอที่ดินมันเป็นคล้ายๆดินเหนียวนะครับ แล้วก็โอ้โห กว่าจะเสร็จนะครับ แทงออกหลายรอบมากนะครับ นิดเดียว ที่นิดเดียวแต่ว่าต้องแทงดินออกโอ้โหเหนื่อย <laughs> นะครับ ได้นะโอเคนะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ